คลิปก่อนหน้านั้นเราได้ไอเดียเราได้เทคนิคในการสร้างฉากหลังและก็พื้นหลังของเราแล้ว แต่เราอยากสร้างเองและมีตัวหนังสือแบบนี้ทำอย่างไรใครอยากรู้ไปดูกันเลยจ้า ให้เราเข้าไปแอป PicsArt เนาะเข้าไปปุ๊บ แล้วให้เรากดเครื่องหมายบวก แล้วให้เราไปเลือกพื้นหลังตัวแรกตัวนี้ แล้วก็ไปกดตรงเครื่องมือ แล้วก็กดคำว่าตัดรูป แล้วก็เลือกขนาด สิบหกต่อเก้า แตะครั้งหนึ่งมันจะกลายเป็น เก้าต่อสิบหก เนาะ ไอ้เลือกเป็นภาพ เก้าต่อสิบหก นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราได้แล้ว เราอยากตัดแต่งภาพที่เรามีอยู่ ให้เรากดเข้าไปตรงคำว่าเพิ่มภาพถ่าย เราอาจจะเลือกภาพที่เราต้องการจะทำเป็นพื้นหลัง อ่ะ ยกตัวอย่าง กดคำว่าเพิ่ม เลือกภาพมาแล้วกดคำว่าเพิ่ม แล้วเราก็ขยายภาพของเราให้เต็ม ให้เต็ม เก้าต่อสิบหก เลยเนาะ สมมติเนาะ อ่ะ เป็นภาพนี้ แล้วกดตกลงนะ แล้วถ้าเราอยากจะใส่ตัวหนังสือให้เข้ามาตรงตัวที อ่า ตามที่หัวข้อที่เราจะพูดหรือมาเล่า เสร็จแล้วให้เรากดเครื่องหมายถูก เราก็ไปเลือกวาง แล้วก็เลือกวางตรงจุดให้มันพอดีกับศีรษะข้างบนของเราเนาะ เสร็จแล้วเราก็เลือกว่าเราจะใส่สีอะไร ตัวนี้เป็นสีขาวเหมาะแล้ว แล้วใส่ขอบล่ะ ตรงวาดลายเส้น อ่า แตะตรงขอบความยาว ความทึบของขอบเท่าไหร่ แล้วก็กดคำว่าคำว่าเงานะ คำว่าเงาตัวนี้ก็จะสวยดูดีขึ้น แล้วก็กดตกลง แล้วก็กดลูกศร แล้วก็กดคำว่าถูกบันทึกอีกครั้งหนึ่ง
เสร็จแล้วภาพของเราก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเราเข้า step เดิมนะ นั่นก็คือการที่เราก็เข้าไปเลือกเอฟเฟกต์แล้วก็เข้าไปเลือกนะคะ green screen แล้วก็เข้าไปเลือกนะฉากหลังที่เราแต่งภาพไว้นะจากแกลเลอรี่ของเราก็จะโชว์ เท่านี้เราก็ได้เก๋ๆแล้วก็มีตัวหนังสือโชว์แล้วนะ คลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บอสออนมันนี่โค้ชไว้ด้วยนะคะ Love you.